สร้างบ้านควรมีห้องนอนกี่ห้อง จริงๆอาจารย์จะเรียนให้ทราบนะครับ การมีห้องนอนกี่ห้อง คุณจะมีสองห้องสามห้องสี่ห้องห้องได้หมดเลย ถามว่าทำไมมันไม่มีตัวฟิกหรออาจารย์เห็นเขาบอกว่าห้ามมีสี่ห้อง ถ้ามีสี่ห้องทำให้สุขภาพเราไม่ดีบ้างนะสี่ห้องนี้เปรียบเปรียบเสมือนกับ ฝาโลงบ้างนะอาจารย์บอกจริงๆแล้วอันนี้แล้วแต่ละมุมมอง ถ้าสมมติว่าคุณไม่สบายใจห้องน้ำคุณก็ต้องนับห้องเก็บของคุณก็ต้องนับห้องครัวคุณก็ต้องนับนะทุกอย่างนับหมดเลยนะครับแต่จริงๆในหลักไม่มีอาจารย์บอกมีแต่ตัวเลขที่เราคิดเองอาจจะไม่ดีนะครับอย่างเช่นจะมีห้องนอนอยู่สี่ห้องก็ทำให้คนในบ้านป่วยแต่อาจารย์จะบอกห้องนอนสี่ห้องบางคนก็ตอนแรกมานอนพอหลังๆก็ไม่นอนไม่นอนก็ทำเป็นห้องเก็บของแต่เราคิดว่าห้องนอนคุณเอาของไปตั้งคุณเรียกว่าห้องนอนหรือห้องเก็บของละอ่ะก็กลายเป็นห้องเก็บของละ ห้องครัวนะบางคนบอกห้องใหญ่มากเลยอาจารย์ก็เอาเตียงนอนไปนอนเล่นๆคุณก็เรียกห้องนอนบวกห้องครัวเหรอถูกไหมเพราะฉะนั้นบางทีห้องรับแขกเนี่ยก็ดูไปดูมาคุณก็เอา เตียงนอนมานอนเล่นๆนอนกลางวันก็เรียกห้องนอนบวกห้อง ห้องโถงหรือเปล่าถูกไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ต้องซีเรียสที่จอดรถเนี่ยถ้าจอดอยู่ฝั่งเสือทางเข้าบ้านก็เสือสาวโสดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองในแง่ดีนะ ใครที่จะมาเป็นคู่เราเนี่ยอยู่ต้องอยู่ใต้ว่าเราหมดเลยเราพูดยังไงคือได้หมดเลยจะเป็นฝั่งเสือหรือฝั่งมังกรฝั่งเสือนอกที่จอดรถเป็นฝั่งเสือเราก็ทำงานเหนื่อยในบ้านก็ทำงานเหนื่อยนะครับเราอยู่คนเดียวก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเรามีคู่ก็ต้องฟังเราหมดเลยอย่างนี้คุณว่าดีหรือไม่ดีห้องนอนเล็กเปิดมาเจอตู้ก่อนแล้วถึงจะเจอเตียงต้องทำไงบ้างเจอตู้ก่อนก็ปกตินะครับตู้ตัวนี้มีกระจกอยู่ในตู้หรือเปล่ากระจกอยู่ในตู้ความหมายของอาจารย์คือพอเปิดประตูปั๊บในตู้เนี่ยมีกระจกอยู่ข้างนอกกับมีกระจกอยู่ข้างในไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันตรงไหนถ้ามีกระจกอยู่ในอยู่ด้านนอก เวลาคุณเปิดประตูมากลางคืนนะครับคุณก็อาจจะตกใจตัวเองว่าใครอยู่ในกระจกแค่นั้นเองแต่ถ้ากระจกเนี่ยตู้เนี่ยอยู่หันข้างนะครับหรือมีกระจกอยู่ข้างในก็ไม่ต้องตกใจก็เป็นเรื่องปกตินั่นเองเพราะฉะนั้นอาจารย์เรียนให้ทราบนะครับว่าเปิดประตูเห็นตู้เสื้อผ้าปกติไม่ต้องตกใจเปิดประตู เจอเตียงนอนอาจจะปวดเข่าแต่ถ้าเกิดปีแข็งก็ไม่ต้องกลัวอะไรก็เป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับ